โอ้โหพี่น้อง โดดเด่นเห็นแต่ไกลครับผม ไอ้ยักษ์ใหญ่ครับผมโอ้โห มาแล้ว โอ้ทอง ตกจนได้พี่น้องเอ้ยเปียกแล้วครับ โอ้บักยักษ์มาแล้วครับ อีกแต้มครับผม สรุปผลงานครับผม สรุปอยู่บ้านนี่แหละ โอ้โห มาแล้วพี่น้อง นี่ครับผม ยกโปให้เลยครับเหยื่อสูตรนี่ลองเบิ่งนะครับผม แล้วก็มีแบบนี้ก็มีครับ เอาเข่านะครับผม เข่ากับเข่าสารนะครับกับห้ำจากหน่อยใส่ไปสวัสดีครับผมพี่น้องครับ พบพอกันอีกแล้วเนาะกับบ่าวอีสานสายล่าคือเก่าครับ ในตอนกลางคืนเหมือนเดิมครับผม มีนัดครับเช่นเก่าเช่นเดิมครับมาหายามหนูครับ โอ้ออกมาบรรยากาศพี่น้องลมวีวีครับฟ้ากระเหลี่ยมพึบพับพึบพับนะครับผม นั่น ไอ้ยะ เป็นแต่คือบ่ห้องพี่น้องมือนี่ ไปลุ้นเบิ่งครับผม ว่าสิหมานมา ไปติดตามครับมือนี่ ไม้แหลกของเขา ใส่ไว้สองหลังครับจะโดนมา วางเลยพี่น้องหลังแหลกครับผม บ้า ยังอยู่ครับ เมื่อวานมันฝนตกครับ มันเลย เห็นห้อยขุดกินอยู่ มันสิถือบ่มันออกบ่บุนี่ หนูก็ได้ แม่นยานฝนนี่บุ นี่นี่ครับห้อยมันขุดกินเมื่อคืนนี่ อยู่นี่แหละครับใส่ไว้โอ้โห เรียบร้อยครับผม หลังที่สอง บ่พลาดครับ เฮ้ย ลูกหนูนี่ว่าพี่น้อง มีอีกโต ครับแต้มแรกพี่น้องหลังที่สอง ขี่ไต้ครับ บ่ทำให้ผิดหวังครับผม เอ้าเดี๋ยวบ่าวอีสานใส่ไว้หม่องเก่านี่แหละครับมันมีหาเทียมันมีหลายโตครับคันรุ่นนี่ บ่แน่ครับผม โอ้ยพี่น้องเอ้ยว่าได้ยามได้ไม้แหลกฝนก็ลิ้นเหรอครับ เปียกแน่ครับคิดว่า มือนี่ ถือบ่ไม้สอง เฮ้ย กลับเสียครับพี่น้องโอ้ยหลั่นเฝ้าอ่ะ อืม ลั่นพลาดครับ ใส่ไว้ปากหูแหม ผาดแดงใดครับ โอ้ ง่ายๆครับ อันได้ผ่านแล้ว บ่ถือดอก หลังนี้บ่ทันได้ออกครับ ท่านออกท่านออก มาอื่นมาอื่นเรามาลุ้นกัน ไปพี่น้องไปแบบไวๆแล้วครับ หมายต่อไปครับผม โอ้โหพี่น้อง โดดเด่นเห็นแต่ไกลครับผม ไอ้ยักษ์ใหญ่ครับผมโอ้โห มาแล้ว โอ้ทองคืออ้วนแต่พี่น้องหนูตัวนี้ จัดไว้ปากหู้นี่ครับนี่ใส่ไว้ซื้อนี่เห็นขวยเพิ่นบ่นั่น โอ้โห มันจะไปไหนได้ถ้าได้เจอกับผู้ชายคนนี้พี่น้อง เต็มไม้เต็มมือดีขนาดครับ อ้าว บักหำครับตัวนี้เดี๋ยวใหญ่ไปอีกคือกันแล้วครับ ใหญ่ไปใส่ไม้สุดท้ายครับ เห็นอยู่ ใหญ่สองแล้วครับนี่ เอ้า โอ้ยพี่น้องเอ้ย ตบผาดอีกแล้วครับ เบิ่งได้แตะขนครับโอ้ สองเส้น โอ้ยสองตัวแล้วครับพี่น้องเอ้ยหนูใหญ่ซ้ำแหม โอ้หนูแหงหายากอยู่ บ่ได้จ่อยครับ ตัวนี้ ซานี่ใส่ไปสามหลังเอ้าใหญ่นี้อีก เดี๋ยวจะขนมาสองเส้น เอาแล้วพี่น้องเอ้ยตกอีหลีครับฝน โอ้โหโดดเด่นเห็นแต่ไกลเลยครับตัวนี้ ไอ้ยักษ์อีกแล้ว โอ้บ่ยักษ์ดอกครับ รุ่นพร้อมงามเนี่ย ปากรูคือเก่าครับ อือหือ ใส่สวยครับก็บ่ถือว่าใหญ่ ฮะบักโทนใหญ่อีกครับ ใหญ่ก็จักสิไปใส่ใส่ดอกฝนตก ฝนบ่สั่นก็สิกูเมียเลยเนาะพี่น้องเนาะ มีตัวเดียวนะครับเบิ่งจากลักษณะ หนูโทนครับผม แยกย้ายกันอยู่แล้วนะครับ ไป แต้มสามครับผม สุดยอดครับ ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับผม โอ้พี่น้องเอ้ย หนูมาบ้านได้หอดครับครับ บูหัวขัวขัวขึ้นไปหุ่น บ่โดนบ่โดนพี่น้อง เอา ไว้ถามว่าลุ้นมืออื่นครับ โอ้โหอีกแล้วครับพี่น้อง โดดเด่นเห็นแต่ไกลครับผม ไอ้ยักษ์อ่ะ โอ้ใหม่ๆอยู่ จัดไว้ปากลู่ครับ นี่เป็นห้อยพ่อล่างๆเลยนะ ต้องจัดปากหู้เท่านั้นครับผมโมมีห้อยครับ เหยื่อขี่ไต้ครับ โอ้บักเห็บใหญ่ กินเพิ่น ฮะ แต้มซีวะพี่น้องมาแล้วครับ เสียดายเนาะตบผาดตนสองตัวครับ ไปหลังต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ หลังต่อมาครับพี่น้อง อือหือ บักขำโปง ใส่สวยครับ โอ้ว่าเป็นห้อยหนูใหญ่บ่ได้หู้บักขำโปง <laughs> เอ้ากูไปอีกครับ ว่ามันหนูใหญ่บ่แมน เป็นห้อยเก่าๆครับมองนี่ บ่เอาครับ สงสัยบ่มีโตครับใส่ทิมไว้ไปจั่งซั้น บ่เอาครับ บ่เอาบ่เอา อืมท่านออกบ่วะหรือว่าบ่เอา หลังหนึ่งอยู่โอ้ผลพี่น้องตัวบักใหญ่เลยแล่นอยู่ผลป๊าด เห็นตัวเลยครับ บักยักษ์ใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย โอ้ย พุ่นน่ะท่านได้เขาหู้อยู่ นั่งเสยวะ โอ้ยมันคือบ่ถือกลับวะ มันมาบ่ทันได้ฮอดพี่น้องโอ้ตัวบักใหญ่ป๊าด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่น้องเขาแล้วเขาหู้แล้ว ถือบ่ อู้เรียบร้อยต้นพี่น้อง พันมันมีสองตัวสองตัวพี่น้องสองตัว เอ้ยบักยักษ์ใหญ่ครับ อีกแล้วพี่น้องเอ้ย กินขี้ไต้จนว่ามุนแอกแงกบ่ เอา อีกตัวนึงแล่นเขา พุ่นครับแล่นลอดท่อไปพุ่น โอ้ เพิ่นมาหากันน่ะ เอาเก็บก่อนพี่น้องเดี๋ยวใส่ไว้คือเก่าครับหามื้ออื่นมันมาครับผม แก้วแก้วแก้ว ตกจนได้พี่น้องเอ้ยเปียกแล้วครับ โอ้บักยักษ์มาแล้วครับ อีกแต้มครับผม ว่าสิกลับบ้านก็หามันถือกแล้วมันสิเน่าเนาะพี่น้องเนาะ แม่นอีหลีตัวละ คุณครับใส่ไว้ข้างบน ฮะ มาอีกแล้วครับผม เดี๋ยวลุ่นไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวท้ายให้เบิ่งแต่ตัวถือกเนาะพี่น้องเนาะเพอฝนมันตกครับผม เดี๋ยวไปลุ่นแต่หลังมันถือกันเลยครับผม โดนอีกแล้วพี่น้องไอ้ยักษ์ใหญ่อะ อู้ บักหยักษ์ใหญ่มากอีกแล้วครับ ใส่ไว้ปากหู้นี่ครับ โอ้ ฝนกำลังสิมาอีกครับ เดี๋ยวบ่าวอีสานเฝ้ากู้เฝ้ายามกันครับผม แก้วครับแก้วแก้วหมานครับ หลังต่อมาก็จัดอีกละพี่น้อง ยังหมานยังหมานคือเก่าครับขนาดฝนตก <laughs> หนูมันออกตะเว้นครับ เรียบร้อยอีกแล้วพี่น้องขี่ไต้ครับมือนี้ล้วนๆเลย ส่วนมากบ่าวอีสานสิเปลี่ยนเป็นขี่ไต้แล้วครับ มันเหยื่อเขาปั่นนี่ถ้ามันถือฝนก็บ่กินนะครับ เอ้าหมานมาอีกแล้ว ใส่งามๆอีกแล้วครับ ฝ่าก็ห่วงแน่พี่น้องเอ้ยมือนี่ เอ้าหมดเจาะ โอ้คันแม่นบ่มายามก็สิเน่าทิ่มอีกแล้วพี่น้อง ดีอยู่ครับที่ตัดสินใจมาเนาะ ฮะแก้วแก้ว เดี๋ยวถ่ายเบิ่งแต่ตัวถือนะครับผมใกล้เบิดแล้วล่ะครับ เอาพี่น้องครับ เขามาหอดบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย อันตรายครับก็เลยเฝ้าเขามาก่อน <laughs> มาสรุปผลงานครับผม สรุปอยู่บ้านนี่แหละ อื้ออาญะคือเก่าครับมีแต่ไอ้ยักษ์นะครับ หนึ่งแต้ม สองแต้มสามแต้ม สี่แต้ม ห้าแต้มหกแต้ม เจ็ดแต้ม แปดแต้มเก้าแต้มครับพี่น้อง โอ้หาใส่ได้นะพี่น้องเนาะมีแต่รุ่น ใหญ่ยักษ์นี่ครับนี่ มูนี่ก็รุ่นลูกรุ่นรุ่นรุ่นครับ กำลังสิใหญ่ ก็เห็นตบผาดอยู่สองหลังเนาะพี่น้องเนาะหลังหนึ่งบ่รู้ว่าสิ ถึงอิหยังนะครับแต่อีกหลังหนึ่งเห็นขนครับผม ก็เสียดายอยู่น่าจะใหญ่คือกันนะครับ เอ้า เดี๋ยวมื้ออื่นจักสิคือบ่คือเนาะพี่น้องเนาะฟ้าก็ฮ้องครับแต่ว่าเซาตกแล้วครับฝน สำหรับมื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเนาะภาคอีสานขอตัวลาไปก่อนครับผมราตรีสวัสดิ์ครับผม ฝันดีครับ ขอบบุญขอบคุณนะครับผมที่เข้ามารับชมครับ แก้ว เอาพี่น้องครับผมเจอกันในตอนเช้าแล้วครับ หลังจากบ่าวอีสานกลับบ้านก็โอ้ฝนนำลงมาบักแห้งนะครับผม ตกโดนพร้อมครับ จากสิคือบ่เด้อพี่น้องเอ้ย จังใดก็ไปกู้เบิ่งไปลุ้นเบิ่งนำกันครับผม หม่องนี้เมื่อคืนนี่ไม้แรกนี่ได้ไปแต้มหนึ่งครับใส่ก็ลูกมันครับ บ่รู้ว่ามันสิออกบ่ แต่เก่าก็ยากอยู่เลย ออกยากคันฝนได้ตกพี่น้อง ลุ้นเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะหาฟุกครับผม คันมือจั่งซี้ต้องอาศัยฟุกล่ะครับ อาศัยหมานเนาะ ฝนตกซุมื้อครับ ช่วงนี้ บ่น้อยก็หลาย ว่าแต่ได้ตกนะครับ เอ้า โอ้เสียขาด ครับถืออยู่พุ่นเมื่อคืน มันมีตัวเดียวนี่ล่ะเบิ่งลักษณะแล้วหนู เบิ่งจากลักษณะ หนูบ่หลายดอกครับ มีแค่ตัวเดียว ไปเฮาพี่น้อง ลุ้นไม้ต่อไป นี่เนาะครับพี่น้องเนาะบรรยากาศยามเช้าเฮา ปีนี้คนบ่เฮ็ดนากันเลยนะครับผม <laughs> พุ่นหม้องไฟก็แล้วแล้วนะครับ แต่ว่าเพิ่นบ่เฮ็ดนากันเลยนะครับ บ่ฟ้าวเนาะพี่น้องเนาะบอกง่ายๆซะ ไถนาหุดก็ยังบ่ทันได้ไถนะครับผม หญ้าหวายนี่เต็มไปหมด บ่าวอีสานก็เลยได้ห่างหนูดนแหน่ปีนี้พี่น้อง ฝนก็ตกครับตกซุมื้อซุมื้อครับตกก็ พอดีๆ พอ เปียกๆดีๆเลยล่ะครับ เคลื่อนลั่นอยู่นี่ครับนี่ ลังหนึ่ง โอ้ยามมื้อเช้ามีร่องรอยครับพี่น้อง มีร่องรอยครับ ของการแล่นออกมาครับ บ่าวอีสานใหญ่ไป จักแม่นอิหยังมาเฮ็ดลั่นดอกพี่น้องคือแม่นหนูซิงมาเฮ็ดลั่นก่อนบ่ กูไปเสย โอ้โห มาแล้วพี่น้อง โอ้มันถึงน้ำก้นตัวนี้พี่น้องเอ้ย ท้องไข่อุ่งปุ่งบ่ ไอ้ยักษ์อะ โอ้ติดมินมินหนึ่งตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวอีสานตรง มันคือมินเถอะวะ เฮ็ดอันนี้กวางพอดว่า เอาพี่น้องแต้มแรกครับผมหมายที่สองหลังที่สาม ไอ้ยะฝนตกก็หมานได้ หนูมันเริ่มชินฝนแล้วล่ะพี่น้องมันจังใดมันก็ออกคือเก่าเนาะ ฝนตกดูดูแบบนี้มันก็ชินครับ นี่ครับบ่าวอีสานจัดไว้ปากหู้นี่นะ โดนครับ ไซส์ใหญ่ครับผม จะไปไหนได้ถ้าได้เจอกับผู้ชายคนนี้ แจ๋วไปพี่น้องฮะลุ้นกันไปนะครับ โอ้พี่น้อง หลังคุณนี้ ความผิดปกติครับผม โอ้โห ไอ้ยักษ์อะพี่น้อง เฮ้ย หลังนี้กลับกระหาย หลังนี้โอ้ย ผาดครับพี่น้องหลังนี่ โอ้เสียดายครับพี่น้อง กินอันนี้จนว่าครับ เบิ่งมีหดขนครับ สองเส้นอีกแล้ว โอ้ตัวที่บ่าวอีสานเห็นมันแลนเมื่อคืนแม่พี่น้องมันแลนหลอดไปพุ่น นี่อีกอันหนึ่ง ถือพร้อมได้ครับ เมื่อคืนก็ถือตัวหนึ่งโอ้พุ่นน่ะห้อยมุนเบิดพี่น้องเห็นนะห้อยมันดิ่นแน่ โอ้โหแต่ว่าพี่ครับสงสัยสิคนละตัว ปื๊ดตัวนี้พี่น้อง ป๊าด เบิ่งเอาครับ ถือเลาะสิแกล้งนี่ตัวนี้ โอ้โห เบิ่งครับเบิ่งเบิ่งเบิ่ง แขนผมนี่น้อยไปเลยครับ มา เหยื่อเขาปั่นก็โดนคือกันนะครับผมก็ถือว่าได้การอยู่แหละ มันก็แล้วแต่ครับแล้วแต่หนูสิกินบ่กิน ผมก็สิจงไว้อยู่ครับจัก สี่ห้าหลัง พอได้ใส่ครับ หนูคั่วหนูหยังมันก็กินดีครับคันนี่เหยื่อตัวนี้ เบิ่งครับ มันจะไปไหนได้ถ้าได้เจอกับผู้ชายคนนี้พี่น้อง โอ้เสียดายแต่หลังนี่เนาะ แสดงว่าซานี่หนูใหญ่หลายครับ เป็นเก่าๆเลยครับบ่มีบ่ค่อยมีห้อยเด้ เห็นแต่โหนขุดใหม่ๆก็เลยมาว่ะ เห็นห้อยเพิ่นแล่นลงมากินน้ำนี่พอลางๆครับ ไปพี่น้องเฮา ตาต่อไปครับผม มานมานมาน มาอีกแต้มพี่น้อง หนูทองขาวครับผม เอา เก็บครับ มาอีกแล้วพี่น้อง โอ้กินบ่ได้ดอก ตัวนี้ก็ใส่แตกครับนี่ บ่ได้เอาดอกครับ มันถือแต่พุ่นละ ถือน้ำก้นพุ่นละพี่น้องเบิ่งลักษณะ จนหมดเจาะป่านนี้ ง่ายมาใส่ครับ ห้อยของแท้เขาขุดอยู่พี่ ใหม่ๆอยู่พี่ ของแท้บ่เอาครับซ้าย ใส่ไปตั้งหาหกลังพุ่นโพงเพิ่น ด้านในครับ ลังหนึ่งอยู่นี่ตัว โอ้ยหนูทองขาวอีกแล้วพี่น้อง อ๋อตัวนี้ก็คือสิเอาได้อยู่ล่ะ ยังใหม่ๆอยู่ ถือเราสิแกล้งนี่ แต่สองตัวนั้นขออนุญาตเอาทิมเนาะพี่น้องเนาะ ใส่แตกใส่เขียวเบิด มาอีกแล้วพี่น้องโดดเด่นเห็นแต่ไกลไอ้ยักษ์มาอีกแล้ว โอ้ เมื่อคืนเพิ่นบ่ออกครับเพิ่นออกเดึกตัวนี้ โอ้ นี่ครับ เพิ่นแล่นลงมาแต่พุ่นเนาะพุ่นหัว มีห้อยพ่อล่างๆนะครับ โอ้กินเหล้า กินเหล้าหงครับตัวนี้ <laughs> เอาละ มานมานมาน มาอีกแต้มครับบักยักษ์ ยามเช้าครับผม แก้วครับแก้ว ถือว่าผ่านครับขี่ไต่เฮานี่ สุดจริง ไปหมายต่อไปครับผม เป็นหูเก่าๆครับอุตส่าห์ใส่ไว้ แต่ก็บ่โดน มันมีอยู่ล่ะแต่ว่ามันบ่กินดีพี่น้อง ฝนมันตกก่อนครับสานี่เมื่อคืนบ่ออกครับ ไม้เด็ดๆ อยู่ฟังคุณครับหมองมันเด็ดนะ โอ้ว่ามันล้ม ล้มขาพี่น้องเอ้ย แต่บ่ออกเมื่อคืน ยามเช้ามันสิได้จักแต้มบ่ใส่ไว้สามหลัง เนี่ยคุยเพิ่น ขุดใหม่ๆอยู่เด้นี่ฝนมันตกใส่ซื่อครับ บ่าวอีสานบ่ได้ใส่ปากหูครับ ใส่หม้องมันขึ้นมาหากินเด้ โอ้ย อีกแล้วครับ กับโตใหม่ครับมันคือลัดนี่แหมเฮ็ดจั่งซี้แหมพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดแบบดั้งเดิมแหม พลาดอีกแล้วครับ โอ้ยหนอ ไป เบิ่งนำกัน กลับหายพี่น้อง โอ้ บ่ได้แม่ครับ เบิ่งหูมันเด้อพี่น้อง ได้ลูกครับ โอ้หมด เปิดหมดไหมพี่น้องเอ้ย หมดคันไฟ เอ้ามาอีกแต้มครับหลังอันบ่เอาครับ บ่แม่นมันดอกตัวนี้ ลูกครับได้ลูกมัน หนูหลายอยู่ หาบ่วงบ่พอเนาะ หลังนี้ก็มาลั่นฟ้าวอีก มาอีกแล้วพี่น้อง ไม้นี่หนูคั่วครับ หนูคั่วหน่อย เอาขี้ไต้เอาเขารอไว้เนาะพี่น้องเนาะ จักถือกย้อนเขาหรือถือกย้อนขี้ไต้ก็บ่จักครับ <laughs> ผลห้อยอีกตัวหนึ่งพุดอยู่ ฮะเก็บก่อนครับผม หนูคั่วครับ กลับหายพี่น้อง เสือกล่ะ อ้าว เอาแล้ว เห็นแต่ขี่กองอากลากอยู่ครับ เอาแล้ว หมาวะนี่ โอ้ยพี่น้องชัวร์เลยครับ นี่ห้อยตีนหมาครับเห็นเลย จบทนตัว กลับหลังนี่ ทิมท่านละครับ ใส่ไปนี่ครับมันยังยังบ่เนาะพี่น้องเอ้ยบาทเนี่ย โอ้ย นี่แหละครับกับเสียน้ำหมาเนี่ยแหละส่วนมาก เสียดายอีกแล้วครับ ไป แล้วเลยล่ะคันหมาได้เอาไป จบ มาชมผลงานเขาครับพี่น้อง เสาร์นี้ครับ อือแต่ยังถือว่าหมานเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งบักนี่ใหญ่ครับพี่น้อง ไอ้ยักษ์อะ ไอ้ยักษ์นี่ใหญ่ครับ สอง สาม ตัวนี้กินเหล่าหง สี่ โอ้ตัวนี้หมดกัด นี่ครับ ซ้ำนี่แหละครับนี่ ยามเสาก็ถือว่าหมานเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ถือว่าแจ่มครับเมื่อคืนจัดไปเก่าครับ สิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าเมื่อคืนคั่วไว้แล้วเรียบร้อยนะครับผมอย่ามันเน่าครับ ก็ถือว่าหมานเนาะพี่น้องเนาะเหยื่อขี้ไตครับ ไปใส่กับหัวเชื้อ ยาน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับคอมฟอร์ตครับผม สิเป็นสีฟ้าสีแดงก็ได้ครับผมกินดีขึ้นกันครับลองแล้วครับ นี่ครับผม ยกโป้ให้เลยครับเหยื่อสูตรนี่ลองเบิ่งนะครับผม แล้วก็มีแบบนี้ก็มีครับ เอาเข่านะครับผมเข่ากับเข่าสารนะครับกับห้ำจากหน่อยใส่ไปแล้วก็หามุงนี่ครับนี่ มาห่อเป็นจังซี่ เดี๋ยวถอดให้เบิ่งครับผม ห่อแล้วก็เอายางหัดนะครับแล้วก็ขีดน้ำยาคือกันนะครับ แจมเพื่อนครับผม ได้บักยักครับ เห็นละ คือว่าผ่านนะครับ จังได้ก็เอาไว้ซ้ำนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี่ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตั้งแต่ช็อตที่มันถือครับผม เมื่อคืนกับฝนตกบ่ได้ถ่ายเป็นจริงจังอีหยังนะครับเอาแต่ตัวที่ถือนะครับ ก็ถือว่า มีผลงานมาให้พี่น้องได้เบิ่งคือเก่านะครับผม จังใดก็ เอาไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผมบ่าวอีสานขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับขอบบุญขอบคุณหลายๆนะครับผมที่เข้ามารับชมจนว่าจบคลิปนี้ครับ ขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านเนาะขอให้อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมร่ำรวยเงินทองครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกประการนะครับสำหรับมื้อนี้บ่าวอีสานขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ